มันเล่นเกมตั้งแต่วันแรกที่เกมออก
โอ้โห
เนี่ย เล่นไปก็บ่นไป
ไม่ลงดันอยู่แป๊บดิ
นี่ไงดันก็มา มันคืออะไรก็ไม่รู้แต่กูก็ต้องมานั่งฟัง
เออกูตายตายไปเลย มึงมาขอโทษมันเลยมาอยู่นี่เลย
มันเป็นอะไรกันเนี่ยสองตัวเนี่ย
โอ้ย
อยากจะให้ตัดภาพมาดูนะคะ ตัดภาพมาดู อิงลิชบูลด็อก
อืม บูดอก อะไร
นอนอย่างไม่รู้เหน็ดรู้เหนื่อย
โอ้ยเอาอะไร โอ้ย
โกนานี่ยิ่งโตยิ่งดีดนะเนี่ย
โดนบูลลี่เนาะ โอ้โห โดดได้ขนาดนั้น
โดนเป็นจิงโจ้อะไร เบน are you okay? เบน โอ๊ย
มามึงเดินไปทำไมเดินอยู่ดีก็ดีอยู่แล้ว
เราอยู่เฉยๆก็ดีอยู่แล้วเบน เพื่อนๆคะ เป็นไหมคะ มันเล่นเกมตั้งแต่วันแรกที่เกมออก จนตอนนี้มันก็ไม่วางโทรศัพท์
โอ้โห
เนี่ย เล่นไปก็บ่นไป ทำเหมือนกับเราอยู่ในเกม พอถามว่าคุยกับใคร อ๋อ คุยกับคนในเกม แล้วเขารู้เรื่องไหม ไม่ บางทีก็หัวร้อน บางทีก็ happy
โอ้ย
แล้วถามว่าคนในเกมมันรู้ไหม ไม่รู้ คนที่รู้คือกู
เฮ้ย ยังไม่จบถ่ายสนุก
จบ ยังไม่จบ กูยังไม่จบกับเกมมึง
ไม่ลงดันอยู่แป๊บดิ
นี่ไงดันก็มา มันคืออะไรก็ไม่รู้ แต่กูก็ต้องมานั่งฟัง
เออกูตายตายไปเลยตายไป ตายแล้ว
เลิกเล่นไปเลยนะเกมอ่ะ
เดี๋ยวที่เดี๋ยวที่แป๊บนึง
เนี่ยดูสิคะ ถ่ายคลิปมันยังเล่นเกมเลย
มันลงดันอยู่
ดูสิหมาดู มันวิ่งไปวิ่งมาขนาดนี้ มันยังไม่มาดูแลหมาเลย
มึง มึงหยุดเลยนะไอ้กบ มึงหยุดเลยนะ
พูดได้แค่นี้เหรอ
เออแค่นี้ก็ฟังแล้วน่ะมันหยุดแล้วน่ะเหนื่อยนะ
เอามันเหนื่อยไงอะ
เออเดี๋ยวมันก็หยุดนะ
แล้วคุณล่ะคะ เมื่อไหร่คุณจะหยุดเล่นเกมคะ
ก็เดี๋ยวลงดันนี่ก่อน
มึงลงดันตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานซืน มึงก็ลงตลอดอ่ะ
โอ้ มันมีหลายตัว เฮ้ยตายนั่นไง
นี่ไงคะคุณ นี่ไงคะ นี่ไง
พอใจอ่ะกูตายแล้ว
น้ำหน้า เกมเกิมมาหยุดเล่นบ้างเหอะ กินข้าวก็เล่น เข้าห้องน้ำยังถือเข้าไปเลย เมื่อไหร่จะหยุด
เมื่อไหร่จะหยุด
ว่าใคร
เราอะเมื่อไหร่จะหยุด
เรานั่นแหละ นั่นน่ะเกมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะแอบลบเกมให้เข็ด
เฮ้ยอย่าอย่าทำอย่างนั้น
ก็ถ้าไม่หยุดเล่นไม่เล่นแต่พอดี จะโดนแล้วนะ ฮะ น่ะ พูดแล้วเนี่ยยังไม่หยุดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวตาโอเค
ทำอะไรอีก
โอ้ยอย่าโหลดดิอย่าโหลด
เนี่ยเราต้องมานั่งฟังมันเนี่ย ทั้งวันทั้งคืน
อะไร
คนในเกมมันรู้ไหม
รู้ว่ารู้ว่าอะไร
ไม่ รู้มึงพูดเนี่ย เอ้ยอย่าทำอย่างงู้นเฮ้ยอย่าทำอย่างนี้เอ้ยตายเลยเร็วๆ เขาไม่รู้ กูนี่รู้ เหนื่อย
เฮ้ย เราสองคนอะ ได้เอาวิญญาณมาไหมเอามาไหมวิญญาณอะเอามาไหม หมอมองพ่ออยู่หนูมองพ่ออยู่พ่อตีแน่พ่อตีแน่ถ้าออกถ้าเกิดว่าหนูออกมาเล่นกันพ่อตีแน่พ่อตีแน่ถ้าเกิดว่าหนูออกมาเล่นกันเนี่ย ว้าว โอ๊ย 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 โอ๊ยโอ๊ย พอใจแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันตัวแค่นี้ กระดูกกระเดี่ยวมันก็ไม่ดี มึงก็เห็นมันเดินอยู่อย่างก็ อย่างเงี้ย แล้วมึงดูหน้ามัน มึงก็รู้ว่ามันเป็นเอ๋อ มันก็มีอารมณ์เหมือนที่มึงมีแหละ ที่มึงมีได้มันมันมีไม่ได้แล้วมึงทำไมต้องไป รังแกมันขนาดนั้น วันนี้มึงวันนี้มึงรังแกมันแรงมาก มึงเห็นไหมเนี่ยมันจ่อยเลยเนี่ย ปกติมันรักมึงจะตายมันรักมึงมากด้วยมึงทำอะไรมันตามมึงตลอด มึงไปไหนมันตามมึงตลอดมันเป็นน้องที่ดีกับมึงด้วย ถ้ามีครั้งที่สองนะ เห็นดีกันแน่ เกลียดมากเลยทำร้ายคนอ่อนแอเนี่ย มันยังไงมันก็สู้ไม่ได้กระดูกคนละเบอร์เลย ดูดิน่ะแหมยิ่งพูดยิ่งทำตัวน่าสงสารหน้าเตะที่เป๋งเลย มึงมาขอโทษมันเลยนะ มึงมาขอโทษมันเลยมาอยู่นี่เลย ให้ไวเลยมึงไม่ต้องอิดออด เร็วๆมาขอโทษน้อง มึงจะลงเมื่อไหร่เนี่ย ทำท่าลงไม่เป็นด้วย โน่นไปขอโทษมันโน่น ไม่ต้องเถียง ไปขอโทษมัน ทำผิดต้องรับผิด มึงเข้าใจไหม เราเล่นแรงเกินไปอ่ะพี่น้องไม่เป็นไรหรอกเล่นแรงอ่ะ แต่ถ้ามึงเล่นแรงเกินไปมึงก็ต้องขอโทษมันไปขอโทษมัน เร็วๆเลย ไปขอโทษมัน เดี๋ยวนี้ มาขอโทษมันมานี่เลยมาขอโทษมัน นี่มานี่ กูนาถอยไปไปนู่นกูนาไปนอน ไม่เกี่ยว ขอโทษ ไปเลียน้องเลยแบบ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 เงี้ยแบบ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 เงี้ย ขอโทษไป รักกัน โกนา เราตัวเราเลยเราสองตัวน่ะ ไม่ต้องอ้อนมึงไม่ต้องอ้อน กูรู้แล้วว่าพี่ขบแกล้งมึงอ่ะ ขอโทษน้อง มึงจะขอโทษน้องไหม อะไรฟูมปากหมาบ้าปะเนี่ย
นี่เป็นวิธีขอโทษไหม
ไม่รู้ไม่ได้เป็นหมานี่
โอเคดีกันแล้วนะ ดีกันแล้วนะเบนเนาะ
ก็ บางคนอาจจะถามแบบว่า ทำไมทาอย่างนั้นก็จริงๆแล้วมันเป็น ตรงเนี้ยตรงช่วงเนี้ยมันเป็นสะเก็ดเก่า ช่วงเนี้ยสะเก็ดเก่านะฮะ อันอันนี้คือเคลียร์ให้ฟังเลยนะสะเก็ดเก่าที่เขาเล่นกันที่เขาสามตัวเล่นกันเนี่ยเป็นสะเก็ดเก่า
มันเกา
เป็นอ่าแล้ว ผมก็เลยทาให้ทีเดียวนะฮะตรงตรงข้างหูเนี่ยของเขาเกา แล้วมันไปโดนแล้ว มันไปโดนคือปกติเขาเกาแล้วมันไม่เป็นแล้วเมื่อเมื่อหลายวันก่อนเขาเกามัน มันเป็นแผลผมก็เลยทาให้แล้วส่วนที่ลามมาตรงอื่นเพราะว่าเนี่ย ศิลปะเนาะ ก็ดูมือเอาก็แล้วกันเนี่ยมือนะ มือยังเป็นอย่างนี้หัวหมาก็เป็นอย่างนี้ก็ไม่แปลกอะเนาะ แล้ว ที่ที่เขาโดนพี่ขบ จัดการก็นี่ตรงนี้นี่แค่ตรงนี้ฮะ เล่นกันแรงไปหน่อย เล่นเล่นกันแล้วแล้วใส่อารมณ์กัน เล่นแล้วใส่อารมณ์กัน ก็เป็นอย่างในคลิปไปแหละ เนี่ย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 เล่นอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวเล่นแรงนะ มันจะเถียงอีก เดี๋ยวก็ให้นอนวัดซะหรอก วัดก็ไม่ดีสำหรับมึงอ่ะ เจ้าวาดปวดหัวอีก อ้อนเก่งจริงๆกูต้องทำยังไงล่ะเนี่ยอืม โอ้ไม่ได้มารักนะกลัวตายกลัวตายทั้งนั้นเลย ไอ้เบนโอ้โห เออมาตายพร้อมกันนี่